ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวนะครับ
อ๋อป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่
กม. 17 ก่อนที่จะถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
โอเค ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ปายป่าแม่ปายป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ปาย
มาดูตรงมุมนี้เลยครับ
ครับ ป่าสงวนแห่งชาติที่ 31
เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมองไปที่ช่องเขาครับ
เดี๋ยวนะอีกก้าวหนึ่งครับ ก้าวหนึ่งแล้วค่อยเดินมาครับโอเคครับ
ความสูง
พอไหมทุกคน
ขอใช้เสียงนะครับ
มองวิวลงไป
ใช้เสียงนิดนึงนะครับ
เห็นเสียงสายน้ำดูพิติชิโร่อัดรายการ
5 4 3 2
ท่านผู้ดูครับเราจอดรถเพราะว่าเราได้ยินเสียงน้ำตกที่ไหนได้พอเราเดินลงมา <coughs> พอเดาเดินลงมา พอเดาเดินลงมา
เราจอดรถแล้วมาดูวิว
ครับพอครับพอครับ 5 4 3 2
ท่านผู้ดูครับในระหว่างที่เราจอดรถเพื่อชมวิวเราได้ยินเสียงน้ำตกครับ เราก็เลยมาดูที่ไหนได้ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเป็นหุบเขาที่สวยงามมาก สุดท้ายแล้วเราก็เพิ่งรู้นะครับว่าที่ตรงนี้มีนิตยสารหลายเล่มเลยทีเดียวที่มาถ่ายเพื่อขึ้นปกครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หนังสือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวครับนั่นก็คือ นิตยสารอสทนั่นเองตรงนี้แหละครับเคยขึ้นปกมาแล้วนี่คือป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ปายครับ สวย สวยจัง ว้าว
อยากเชิญชวน มาดื่มด่ำธรรมชาติ
พี่ เทได้แคบเลย
ที่แม่ฮ่องสอนครับ ก่อนถึงแม่ฮ่องสอนเส้นทางหลวง108
มีเขตมากเลยพี่
17 กิโลครับ แวะมาครับผม
โอเค